ช้งานแล้ว แล้วก็เก็บไว้ข้างบนอย่างดีทุกคนนะ ผมได้กลิ่นแปลกๆตรงนี้ เชี่ย อะไรวะ พี่เสียงมันดังเรื่อยๆเลยอะ กางเกงพี่ ดูดิ ผมตกใจผมว่าคนพี่ หรือผีหรือวิญญาณหรือเปล่า สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็ก วันนี้ผมมายัง location ใหม่สดๆร้อนๆทุกคนนะ ซึ่งเป็น location ที่ผมมาครั้งแรกแล้วก็ต้องบอกว่า สถานที่แห่งนี้ อยู่ไกลจากชุมชนแล้วก็เป็นบ้านที่อยู่เคว้งคว้างโดดเดี่ยวแบบ เหงาถ้าเป็นแบบถ้ายังคนยังอยู่นะพี่นะจะเหงามากๆพี่นะถ้าอยู่แบบนี้เคว้งมากๆผมขึ้นมาที่นี่เพราะว่า บ้านเนี่ยถูกปล่อยทิ้งร้าง ซึ่ง หลังใหญ่พอสมควรนะพี่นะ มีเป็นห้องเก็บของต่างๆมากมายแล้วก็ พวก อ่างต่างๆอ่างเลี้ยงปลาอ่าง ใส่น้ำเนี่ยมันมีแบบ มากมายทุกคนนะ ผมมาเพียงคนเดียวทุกคน มาคนเดียวแล้วก็ตอนนี้ จุดที่ผมอยู่คือนอกบ้านนะเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านค่อยๆเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะ ผมได้ยิน ชาวบ้านหรือว่าเป็นคนที่พอรู้ประวัติที่นี่คือ เจ้าของย้ายออกหมดเลยนะเพราะว่า นี่ผมพูดแล้วผม ขนลุกมากพี่ เจ้าของที่นี่ลูกหลานอยู่กันไม่ได้เลย ตั้งแต่ต้องบอกเลยว่าเขาเรียกว่าอะไร อาถรรพ์บางอย่าง มีอาถรรพ์บางอย่าง ที่ อยู่ มีอาถรรพ์ที่อยู่ใต้บ้านหลังนี้ ปลูกทับ อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปลูกบ้านทับอะไรหรือเปล่าถึงอยู่กันไม่ได้ กลางคืนนี่คือเสียง ร้องเหมือนจะเอาชีวิตเสียงแบบร้องโหยหวนทรมานมาก ทุกคืนเลยทุกคนนะผม เสียงอะไรวะ ทุกคน มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยว ผมพยายามตั้งสตินะ ไม่อยาก ลุกลี้ลุกลนแล้วเดี๋ยว จะเดินเข้าไป ในบ้านหลังนี้กัน ไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะเคว้งหรือว่าจะ ลึกลับดูอาถรรพ์ดูน่ากลัวแค่ไหนไปทุกคน เข้าไปพร้อมกัน นี่นะครับทุกคนผมเดินมายัง ที่เก็บของก่อนนะเป็นที่เก็บของ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นพวกท่อนุงท่อน้ำต่างๆนะ ของเกษตรกรเนี่ย ก็ที่นี่คือเป็นเจ้าของเก่าคือทำไร่นะพี่นะทำไร่กัน ทำไร่แล้วก็ปลูกไว้เป็นแบบเป็นสวนอย่างเงี้ยทุกคนนะแล้วก็มีไร่ที่อยู่ติดน้ำพี่ๆ แต่ผมไม่ชอบไอ้ตัวนี้ร้องพี่มันร้องน่ากลัวมากไอ้นกตัวเนี้ย นกแสกหรือเปล่า ดู สภาพที่เก็บของตอนนี้ อือหือ พี่ เฮ้ยน่ากลัวมาก ใครครับ เสียงใคร อะไรวะ เฮ้ยพี่ๆ ถังขยับเองลมก็ไม่ได้พัดพี่ๆลมไม่ได้พัดแต่ไม้ถังขยับเองอะ ดูดิ เสียงใครครับ แล้วถุงมันดิ้นเองพี่ๆดูดิ ลมไม่ได้พัดเลยทุกคนนะทำไมถุงมันดิ้นน่ะ ผมขออนุญาตเข้ามาที่นี่นะ ตกใจเหี้ยคนนั่งคอมอยู่ เหมือนไหมพี่ๆดูดิ ดูเหมือนผมเนี่ยเหมือนหัวออกมาแล้วก็นั่งคอมอยู่ตกใจหมดเลยพี่ ขวัญเอ้ยขวัญมา ผมขออนุญาตเข้ามาที่นี่เพื่อ มาดูว่า สิ่งที่ทุกคนอยู่ไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะ ผมไม่ต้องการมาท้าทายลบหลู่นะครับผม เจ้าที่ทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผมด้วยเธอสาธุ นี่แค่ผมมาเนี่ยมาคนเดียวเนี่ยผมมาตอน5 โมงกว่าๆทุกคนตอนนี้เวลา5 โมงกว่าแล้วผมไม่อยากมามืดๆนะ ผมเชื่อว่าถ้ามืดๆเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ ผมขอมาสำรวจตอนกลางวันก่อน กลางคืนค่อยว่ากันว่าจะมาหรือไม่มายังไงต่อ นี่คือ อ่าง เลี้ยงปลาเลี้ยงกบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่ผมบอกไป ตอนต้นคลิปแล้วพี่นะ มีไม้พายทุกคนเห็นไหมไม้พาย น่าเป็นอ่างเลี้ยงปลาเลี้ยงกบหรือว่าเลี้ยงหอยหรือเปล่าเปลือกหอยเยอะมาก มีกรงด้วยนะเป็นกรง เป็นรั้วเป็นลวดนะพี่ๆนะกรงลวดแล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ข้างบนทุกคน โอ้เสียดายมากบ้านสภาพดีมากพี่ๆแต่อยู่ไม่ได้พี่ๆนะ ผมขอไม่ระบุสถานที่แล้วก็ไม่ระบุ ว่าอยู่ตรงไหนแล้วกันนะ ทุกคนครับแสดงว่าบ้านหลังนี้ก็เลี้ยงพวก สัตว์ต่างๆพี่ๆนะเลี้ยงน่าจะเลี้ยงหลายอย่างนะนั่นบ่อหนึ่งพี่นะแล้วก็นี่อีกบ่อหนึ่งสองสามบ่อ ทั้งหมด6บ่อนะ โอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินเรื่อยๆนะ สำรวจบ้านเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่า มีอะไร อุ๊ย เสียงอะไรวะ น้ำอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้พี่ๆดูดิ มันเป็นบ้านสองหลังที่อยู่ติดกันทุกคน มีกล้องวงจรที่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า น่าจะโดนถอดปลั๊กไปแล้วพี่ กล้องวงจรก็มีนะ เป็นบ้านนี่หลังหนึ่งพี่จะไหม แล้วก็คู่กับหลังยกสูงเป็นพื้นลอยด้านล่างนะ เป็นชั้นลอยพี่เห็นไหม คู่กันสองหลังพี่หลังใหญ่นะพี่สภาพดีมากเลย แค่ไม่ได้ทำความสะอาดนะ นี่แค่ตอนเย็นๆนะกลางวันยังดูเคว้งเลยพี่นะ ถ้ากลางคืน จะเป็นยังไงบ้างพี่ ไม่อยากจะคิดเลยนะ เชื่อวะ พี่ ทุกคนเสียงอะไรอะ ได้ยินเสียงเหมือนผมไหม เดี๋ยวผมจะเดินดูหลังนี้ก่อนนะพี่นะ ผมเดินเหมือนผมเจออะไรด้านในบางอย่างนะเหมือนเตียงคนไข้หรือเปล่า ทุกคน ตกใจพี่ ไม่รู้อะไรตกใจสังกะสีพี่ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ผมนิ่งกับสะดุ้งเลยนะ มีบางอย่างตกใส่สังกะสีเนี่ยผมแบบโอ้โห เสียทุกคนครับประตูบ้านด้านบนไม่ได้ปิดนะ ประตูบ้านด้านบนไม่ได้ปิดพี่แล้วผมไม่อยากเสียมารยาทนะ คืออาจจะ เปิดไว้แล้วลืมปิดหรือเปล่า เสียงเชี่ยวะ เป็นเตียงคนไข้พี่ FC เตียงคนไข้ที่ ไม่ได้ใช้งานแล้ว แล้วก็เก็บไว้ข้างบนอย่างดีทุกคนนะ ผมได้กลิ่นแปลกๆตรงนี้ เชี่ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงเชี่ยอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันมีเสียงเหมือนขู่เหมือน พยายามเสียงขู่ออกมาทุกคน ข้างบนมีพัดลมไหมนะพี่นะ ใช่ไหม โอเค ผมจะตั้งสตินะ ตั้งสติ ตั้งสติให้ดี ตั้งสตินะ ใต้ถุนมีอะไรบ้างก็ไม่รู้พี่นะดิชั้นบน แล้วก็ ห้องน้ำ บ้านหลังใหญ่พอสมควรทุกคนนะ หลังนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะพี่นะ หลังนี้จะมีเตียงคนไข้ที่ เคยอาศัยอยู่ทุกคนนะ ส่วนหลังนี้เป็นบ้านที่ยกสูงแล้วก็ไม่รู้ด้านบนมีอะไรบ้าง อะไรวะเนี่ย เก้าอี้อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยรองเท้าพี่ เชี่ย ทุกคน พี่ไป มีเสื้อผ้าด้วย มีหมอนด้วยทุกคนดูไหม ทุกคนเห็นไหม เสียงเข้ามาบอกว่าออกไปจากบ้านกูไปพี่ ผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีนะครับ ผมแค่มาสำรวจรองเท้าเจ้าของหรือเปล่า เสียงเหมือนผู้ชายแก่ๆทุกคน เสียงเหมือนผู้ชายแก่ๆหมวกไอ้โม่ง เสียงเหมือนผู้ชายแก่ๆ ได้ไหมพี่ซี นี่เป็นที่นั่งไม้พี่ เชื่อวะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย ทุกคนเสียงมันดังมาว่าออกไปออกไปอย่างเดียวอะ ผมไม่มาเอาสมบัติครับ ผมไม่เอาอะไรทั้งนั้น ผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ไหมเสียงว่าออกไปสมบัติกูออกไป ผมไม่มาเอาอะไรของพี่ของท่านเลยนะ ผมไม่มีเจตนาจะเอาอะไรทั้งนั้นแหละ ผมแค่เข้ามาสำรวจดูเฉยๆครับ
สมบัติกู
ได้ยินไหมพี่มันบอกว่าสมบัติมันทั้งหมด ผมไม่สนละในเมื่อผมพูดดีๆผมไม่ทำอะไรไม่ดี นะ
ออกไปจากบ้านกู อืม อืม อืม
พี่เสียงมันดังเรื่อยๆอะ เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆพี่ ผมมองไปเห็นชุดขาวไปพี่ ชุดขาวแขวนอยู่หรือเปล่า ผมตกใจผมคิดว่าคนนะทุกคนนะ ดูดิ ผมมองไปเป็นชุดขาวเป็นเสื้อกางเกงไหมพี่ ดูดิ ผมตกใจผมคิดว่าคนไหมพี่ เฮ้ย สวัสดีครับ คุณอยู่ไหนครับเนี่ย คุณเจอไหมเจอเสื้อขาวไหม
ตามมึง
แขวนอยู่
กูจะตามมึง
พี่ เขาบอกเขาจะตามผมพี่ เขาบอกเขาจะตามผม
มึงจะมาเอาสมบัติกู
ผมไม่ได้มาเอาสมบัติอะไรทั้งนั้นแหละครับผมอยากรู้ว่า คุณคือใครทำไมยังอยู่ที่นี่เจ้าของบ้านอยู่กันไม่ได้เลยครับผม
มึงมาทำไม มึงมาทำไม
ผมหาความจริงครับ ผมอยากรู้ความจริง
ไ
ผมอยากปลดล็อกสถานที่แบบนี้นะ เขาปลูกบ้านทับที่ของหรือเปล่าที่โบราณหรือเปล่า มันก็ไม่แน่คุณนะ อาจจะปลูกบ้านเนี่ยทับที่ของ คนสมัยก่อนหรือเปล่า
ไป
ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆพี่นะ บรรยากาศรอบๆแบบนี้เลย นี่แค่กลางวันนะ ยังไม่รู้เลยว่ากลางคืนจะเป็นไง จะน่ากลัวแค่ไหน ทุกคนดูนะสภาพตอนนี้มันน่ากลัวนะ กลางคืนจะเป็นยังไงถ้ามากลางคืนเนี่ย เสียงมันดังชัดมากว่าออกไปออกจากอย่าเอาสมบัติกูมึงจะเอาสมบัติกูอะไรประมาณเนี้ย แบบไล่ออกไปอะ เจ้าของเก่าอยู่กันไม่ได้คนนะอยู่กันไม่ได้นะ ผมเจออะไรบางอย่างอะ มะยม นะ เปรี้ยวๆอมหวานนะ ผมกินมะยมนะผมว่าคงไม่ห่วงนะ ผมไม่เอาสมบัตินะผมกินมะยมนะ ผมกินมะยม ดีไหมทุกคน เสียงมันมาแล้ว อะไรครับ ผมแปลกใจกับเตียงคนไข้นะ ไม่รู้เป็นเตียงคนไข้ที่แบบ ทุกคนครับ ผมคิดว่านะ ผมมาคนเดียวเนี่ยยังไงผมไม่ปลอดภัยแน่ ผมจะต้องมากับเพื่อนคนอื่นมาด้วยกัน ถึงจะโผล่มาเป็นๆหรือจะมาทำอะไรก็ไม่กลัวถ้ามาด้วยกันอ่ะมันยังพอช่วยกันได้แต่นี่เรามาคนเดียว มันเสี่ยงในการที่เราจะโดนแบบ ทำร้ายแบบโดยที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันอันตรายจริงๆนะ เขาจะทำอะไรเราตอนไหนก็ได้นะถ้าเราจิตไม่แข็งพอนะ แต่ผมไม่ได้กลัวหรอกผมอยู่มานานแล้วตอนเนี้ยผมยังไม่โดนอะไรเลยผมกินมะยมด้วยผมไม่ได้กลัวหรอกนะแต่ว่า ผมไม่อยากเสี่ยงไง มันดูไม่ให้เกียรติพวก เขานะ อ่ะผมกินโชยเม็ดก็ได้มา โอเค ตอนนี้ ผมอยู่นอกบ้านเนี่ย มันเงียบนะ ตอนนี้คือผมอยู่นอกบ้านแล้วมันเงียบ แต่ ถ้าผมอยู่ บริเวณในบ้านเดินเข้าไปเนี่ยหรือพยายามจะขึ้นไปเนี่ยเสียงดังมาเลยเสียงดังมากด้วยไม่ให้ขึ้นไปนะ ไม่เป็นไร ไม่ให้ขึ้นผมก็ไม่ขึ้นนะ แต่ผมมากับเพื่อนผมเนี่ย กับใหญ่หรือว่ากับน้องๆเนี่ย ผมขึ้นแน่นะ วันนี้ผมไม่ขึ้นเพราะว่าผมมาคนเดียวไง ถือว่าให้เกียรตินะ ถือว่าให้เกียรติ ทุกคนครับ ตอนนี้ ทุกอย่างเงียบไปแล้ว มีแต่เสียงจักจั่นที่ร้องแล้วก็ลมพัดอ่อนๆนะ เตียงคนไข้ที่ผมอยากจะรู้ว่าเป็นเตียงคนพิการหรือว่าเตียงคนตายแล้วหรือเปล่า มันเป็นเตียงที่ว่าคนมีตังค์ใช้กันทุกคนนะ ดูว่ามีตัวปรับด้วยนะ ตัวปรับระดับสูงต่ำนะ ทุกคนเจอไหม มีเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งนั่งตรงชิงช้า แกว่งไปมานะ ไม่รู้ว่าคน หรือ ผีหรือวิญญาณหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมอะ น้าเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับน้า สวัสดีครับน้า เป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับ มันปิดหน้าปิดตาหมดเลยพี่ แปลกมาก เดี๋ยว คนมันเขาเดินตามผมมาพี่ เหมือนเขาจะเดินตามมาทุกคน เหมือนจะเดินตามผมมานะ เขายืนเหมือนจะเดินมาเหมือนจะมาบีบคอผมหรือเปล่า ทุกคนเหมือนจะมาบีบคอผมหรือเปล่า ถามก็ไม่ตอบว่าเป็นใครนะ มาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่มาโผล่ตรงชิงช้า อยู่มาโผล่ตรงชิงช้านะพี่ๆ แล้วมานั่งแกว่งชิงช้าผมเผ้าก็ยาวปิดหน้าปิดตา นั่งเงียบ ไม่รู้เป็นคนบ้าหรือว่าเป็นพวก คนไร้บ้านหรือเปล่า หายไปแล้วอะ ทุกคน ไปแล้ววะ น้า น้า หายไปแล้ว ทุกคนเมื่อกี้นั่งชิงช้าเมื่อกี้นะ นั่งตรงนั้นเลย นั่งเงียบไม่พูดไม่จา แปลก โอเคทุกคนขอปิดคลิปก่อนแล้วก็ มาอีกครั้งจะมา กับแฝดใหญ่นะ จะมากลางคืนด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ น่ากลัวแค่ไหนทุกคนนะไป